Arena Breakout มีกิจกรรมใหม่เข้ามา คือให้ผู้เล่นไปยืนถ่ายรูปสถานที่โง่ๆบางอย่าง และนี่คือสภาพผมที่ไปดักรอ player มาเล่นกิจกรรมนี้ และนี่คือผมที่ผ่านไป สามสิบ นาที กูกลับก็ได้ไม่เห็นมีใครมาเลย สวัสดีครับเราทหารเกณฑ์ขอต้อนรับสู่ Arena Breakout เกมที่จะทำให้คุณรู้ว่าการ ซี คิว บี ในเกมแม่งเอ๋อแค่ไหน เคลียร์ทุกซอกทุกมุมแทบตายสุดท้ายแพ้ไอ้พวกกระโดดยิง ไอสัตว์นี่เล่น Apex วะเนี่ย ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะและไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ Arena Breakout ได้มีกิจกรรมใหม่นั่นก็คือให้เราไปถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆที่มันกำหนดให้ โดยจะมีทั้งหมด แปด ภาพ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นนาฬิกาที่ไปยืมเพื่อนมา เห็นมีคนบอกว่ามันสำคัญกับการทำอีเวนต์ถัดไปมากๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้เล่นทันช่วง beta รอบก่อน งั้นผมจะพาทุกคนไปทำ quest กันเลยดีกว่า Let's go baby ภาพถ่ายผมจะเรียงไปแต่ละ map เลยนะฮะ เมื่อผมเคลียร์ map สองทั้งหมดแล้วก็ค่อยไปเคลียร์ map สามทั้งหมด โอเคปะโอเค วิธีกดเอารูปภาพนะฮะ แนะนำว่ากดมาแค่รูปเดียวก่อนนะ ถ้ามันมีให้รับ สี่ อันพร้อมกันอย่าเพิ่งรับหมด เพราะว่ามันจะมีใบที่ซ้ำกันด้วย ผมไม่อยากให้พวกคุณเสียเวลาไปรีเอาวันใหม่ กดรับมาแค่ใบเดียว ถ่ายภาพที่มันให้ถ่ายเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปรับใบใหม่ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จะได้ไม่ต้องเจอการซ้ำ มาเปิดไปเดินกันที่ใบแรกกันเลย โชคดีที่เกิดใกล้นะฮะ มันอยู่ใต้สถานีวิทยุนี่เอง ให้เดินอ้อมมาฝั่งริมหาดนะฮะ ฝั่งที่สามารถมองเห็นรีสอร์ทได้ชัด แล้วก็วิ่งผ่านถังสองใบตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับที่ให้ถ่ายรูป ในระหว่างทางก็มีแวะไปเสิร์ฟฮอนคูเข้าปากใครสักคน เสิร์ฟไปอีกสักสองเม็ด แล้วก็โดนมันเสิร์ฟกลับ โอ้เพื่อนมันนั่งอยู่หลังควันมองไม่เห็น จุดที่สองที่ผมไปทำเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับทางออกนะฮะ ใกล้ๆกับจานดาวเทียมใหญ่เลย จุดที่สามยังอยู่ใน map สองนะฮะ จะอยู่ตรงซ้ายบนเลยค่ายยุทธภัณฑ์มานิดนึง โดยจุดที่เราจะถ่ายภาพมันจะอยู่บนก้อนหินนะฮะและถ้าใครสงสัยใช่ครับผมเอา night vision ราคา ห้าแสนห้าหมื่น ที่ได้จากการสุ่มที่ไม่ใช่ยืมเพื่อนเอามาลงใน map นี้ด้วย ไม่เอาลงก็ทำใจขายได้ เก้าหมื่น ไม่ไม่คุ้มว่ะ อยาก high risk แบบไม่ high low มันก็ต้องลงทุนกันสักหน่อยนะหนูๆและจุดที่สี่นี้นะฮะอาจจะเป็นความลำบากสำหรับมือใหม่หัวใจไม่แข็งแรง เพราะจุดที่มันให้ไปถ่ายรูปเนี่ยอยู่ข้างรีสอร์ทเลย แม่ง high loot จะโดนเสี่ยยิงไหมเนี่ยใจเย็นนะครับเสี่ยผมมาถ่ายรูปเฉยๆครับไม่ได้มาแอบขโมยกางเกงในเสี่ยนะครับอย่ายิงผมเลยเสี่ย ไปฮะปฏิบัติการถ่ายรูปริมผาใครมันอยากอาบแดดประเทศไทยวะไอ้เหี้ยเป็นโรคมะเร็งผิวหนังตายกันก่อน ตรงนี้มันมีวิวอะไรให้ดูวะมองไปก็เจอแต่ท่าเรือเจอคนจับปลาโชว์รักแร้ดำๆหิวแหมึงชอบกันเหรอวะเนี่ยและรูปภาพสถานที่ถัดไปจะเป็น map สามทั้งหมดจงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะคุณจะไม่ได้ตายเพราะถูกซุ่มยิงแต่ตายเพราะยุงป่าแม่งเยอะชิบหายประเดิมที่ภาพใบแรกสถานที่ที่คุ้นเคยใช่แล้วครับผมลานจอดรถของรีสอร์ทนั่นเองและที่ที่แม่งให้ถ่ายก็โคตรจะโล่งก่อนจะมาถ่ายรูปไปถ่ายกระสุนเข้าหัวไอ้คนที่ซุ่ม snipe บนผาก่อนนะค่อยมาตรงนี้ไม่งั้นละคุณโดนเล่นดากเฮ้ยกูวิ่งหามาสามรอบแล้วนะมันอยู่ไหนวะหันหน้าไปทางรถแบบที่ในรูปบอกก็ไม่มันถ่ายไม่ได้อะเอา มึงไม่ให้กูถ่ายเสาไฟด้วยนะทำไมมันมีหมามันเยี่ยวตรงนี้หรือไงวะทำไมมันสำคัญขนาดนั้นวะไอไอเสาไฟเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไหนๆก็มารีสอร์ทแล้วผมก็เลยแวะทำ quest ที่มันมีให้ทำก่อนเลย mark เต็นท์สองเต็นท์ไป พอเสร็จสิ้นธุรกิจก็คิดอยากจะออกดันไปเจอ airdrop ตกอยู่ใกล้ๆก็เลยคิดในใจว่า airdrop นี้เสร็จกูแต่ดันเหลือบไปเห็นศพนอนฟูอยู่ข้างแอร์ผมเลยนอนอยู่ข้างพุ่มซุ่มเป็นงูก็จะมีคนเดินมาลุดศพแบบหวานหมูผมเลยซัดเข้าที่หัวจนหัวแม่งเป็นรู โอ้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของแท้ตัวเนี่ยโอ้ยกระสุนแม่งง่อยจังวะเฮ้ยได้อยู่มือใหม่หัดสู้มาดีเราอะใจร้อนไปหน่อยนะเพื่อนรูปภาพถัดไปนะฮะจะเป็นทางเข้าของศูนย์เขาเรียกอะไรนะที่เนี่ยเออศูนย์รวมตัวพวกขี้ยาโอเคใครบอกไปค่ายทหารเดี๋ยวกูตบเลยเฮียกูเจอแม่งอย่างพวก homeless แทนที่จะถือป้ายว่าขอเงินหน่อยแม่งบอกว่าเอาเงินมึงมานี่เดี๋ยวกูจี้แม่งให้หมดปืนจริงไม่ใช่ยางกูไม่ใช่ลูฟี่ตัวมึงอ่อนแอยิ่งกว่าเป้าดัมมี่เดี๋ยวกูก็ขยี้ซะนี่เย่เย่เฮียแล้วก็ขอนิดนึงนะฮะไอ้ bot ที่มันมี dog tag เนี่ยมันมีจริงๆนะเว้ยถ้าไม่ลองกด rank อ่ะคุณจะเจอกับพวกมันได้แบบทุก map เลยเดินกันตัวสองตัวใส่เกราะสามปืน เอ เค แบบ เอ เค เด็กเดินเลยอ่ะเพราะงั้น bot ที่มี dog tag มันมีจริงๆนะครับกูไม่ได้เมายาขออีกนิดนึงนิดนึงจริงๆใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเปิดไมค์ในเกมแล้วเสียงจากเกมมันสะท้อนเข้าไมค์จนผู้เล่นอื่นได้ยินเนี่ยปิดหน่อยนะครับอย่าเปิดไมค์ออเลยเฮียขอกูหูปกติกูไม่ได้มาทำอัลตราซาวด์เสียงมึงยิงปืนเข้าไมค์กูนึกว่าช่างมาแงะกระเบื้องไอ้เฮียจุดหมายต่อไปอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ใกล้ประภาคารโดยภาพภาพนี้ไม่ได้ถ่ายจากหน้าประภาคารทางขึ้นนะครับแต่มันเป็นเนินที่ผ่านทุ่งกุหลาบมาอีกนิดนึงกุหลาบปะวะต้นเฮียอะไรวะเนี่ยโดยมันจะอยู่ด้านหลังของประภาคารซึ่งมันจะเป็นเนินใหญ่ๆเลยเดี๋ยวคุณก็เห็นเองโอ้โหเฮียกูเดินหาตั้งนานมึงมาอยู่ตรงนี้ไอ้หลังประภาคารมันมีอะไรดีวะไอ้ที่ดอกไม้มันขึ้นนี่คือขี้พวกมึงใช่ไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ฮะ
บอกเยอะว่ะบอกบอกคลิกสองตัวคิกบ็อกซิ่งอ่ะระวังมันไปต่อยหน้านายนะเพื่อนบอกสองตัวเลย อุ้ยเจอแล้วส่งรูปโยโย่ถ้าคุณไม่อยากให้รูปนี้หลุดออกไปส่งรูปไอ้ส่งตังมา และก็เป็นอันเสร็จสิ้นทั้งหมดแปดรูปขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็เหลือแค่ไปรับนาฬิกาฟรีๆเลยไหนวะอุ้ยนาฬิกาชั้นสูงไอ้น้องมาแล้วแปลงร่างได้ไหมเนี่ยทรงอย่างกับเบนเทน เยโดโคตรเท่มึงใส่ซะเลยข้อเลยเวนมึงกล่าวไปวัดชีพจรเหรอและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้และ buddy ของผม RedPotion ก็อย่าลืมไปสนับสนุนได้ที่เพจ RedPotion กันเลยนะฮะเพื่อให้เขาเอาตังค์มาสนับสนุนผมต่อโอเคแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด thewebevilrock ด้วยนะครับเพื่อรับส่วนลดอ่ะไม่มีเหรอ ไม่มีโค้ดส่วนลดสลับช่องเหรอเว็บซื้อเกมมาเฉยเว็บซื้อแว่นในโง่โอเคขอบคุณมากที่รับชมเราฟังเรียนจะสวัสดีครับผมฟังกี่ไป